ยังพันเตติสรารเนนาสาาัาปัญจศีรานิปูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ในโอกาสนี้ครับยินจะนมมือปูชาไฟไวหวพระโดยกันตนะครับนี่นะครับ นาสักการีนาตังสัมมาอาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะติมิสวาคาโพพาตภะกะวะโสสาวกัสังโฆสัง

สมฺเมนตุยันตุนิมิตาวมํอนุภาเวนวิณาสํเมนตุยันตุตถานํเปสังฆานจาติอตฺถวานโต ขออานิสง์แห่งการถวายพื้นที่เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เป็นสถานที่สร้างวัดเป็นสถานที่สร้างวัดสาุสร,าาร่วมกับคุณแม่นะครับคุณแม่จะได้ยกขึ้นนะครับยกยกพานขึ้นหน่อยนะครับจิตอธิษฐานนะครับสาธุ ังชินาตินะครับการให้ทําชื่อว่าการชนะการให้ทั้งปวงนะครับคุณแม่น้อมอนุโมทนานะครับสาธุออก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพียงแต่ว่าที่ดินแปลงนี้มันอยู่ติดกับวัดแล้วตอนช่วงช่วงที่ออหลวงลุงที่เป็นเจ้าว,วาดมรณภาพใช่ไหมคะโดยประเพณีทางเหนือเนี่ยจะต้องมีที่ดินโดยเฉพาะที่จะต้องชาป,ปนกิจ ก็หาที่ไหนก็ไม่ได้จะไปหาเช่าที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยมอบตรงนี้ที่ดินตรงนี้ให้ท่านแล้วก็เป็นที่ชาปนสถานให้ท่านแล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งใจอะค่ะว่าจะมอบให้ลูกสาวความจริงเป็นเป็นยายเป็นของป้าน้อยแล้วก็มาใช้ชื่อยายซื้อและยายเขาก็มอบให้กับลูกสาวลูกสาวก็เลยตกลงว่าจะมอบที่ดินแปลงนี้ให้ค่ะ